สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในวันที่ 3 พฤษภา 68 จ้า เป็นจังใดแน่น้อ หลังหวยออกพี่น้องคะ โชคหมานบ่น้อจ้า เลขจังใดคือไปออกจังซั่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย 388 พะนะ กับ 06 โอ้ย ทางนี้กะบ่โชคบ่หมานดอกพี่น้อง เจ็บหนักค่ะ ซื้อ 1661 ออก 0660 อ่ะ บ่เป็นหยัง สู้ต่อ บัดซื้อบัก 3883 บัดออก 388 แปดจังไหนมาอยู่ทางหลังหลายโตขนาดแท้พี่น้อง คือบ่ออก 838 พอได้กินได้อยากแน่ เอาสู้ต่อคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า เลือดนักสู้เนาะ ของมักเฮ็ดจังไหนจ้า มื้อนี้เป็นอากาศอึมครึมพี่น้อง ฝนตกทั่วฟ้าอาโลดค่ะ เสียงฟ้าก็ฮ้องบึมบึมบึมอยู่ มืดค่ะ บ่มีฮอดอันแสงแดดเลยมื้อนี้ อากาศเป็นตาปวดหัวอีหลี เอ้า ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง คลิปนี้ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจจ้า ต่องวดเลยค่ะ ศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ งวดว่างหันจับผิดพี่น้องเอ้ย ให้ 70 ไปจังซี่ ให้ 6116 ไปจังซี่ ออก 06 พี่น้องค่ะ แต่เลขเด่นอมตะ เลขวิ่งเพิ่นเข้าคือเก่าเด้อค่ะ สำหรับศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์จับได้ที่เลขเด่นอมตะกับเลขแล่นเพิ่นเด้อค่ะ แต่งวดนี้จับคู่พลาดพี่น้อง เพิ่นก็ได้ปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดมาให้สาวบ้านนานางเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิป ทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ID ไลน์ QR code เป็น QR code ส่วนตัวจ้า ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ หรือเลขความฝันแม่นๆ แม่นๆ ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้เลยเด้อจ้า คันผู้ใดอยากแบ่งปัน สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มจ้า มีแต่ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขค่ะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไป ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขงวดใหม่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เนาะค่ะ ว่างวดว่างหันของเพิ่นมันเข้าแค่เลขวิ่งกับเลขเด่นอมตะ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า เนี่ยค่ะ งวดว่างหัน งวดวันที่ 2 พฤษภา อันนี้งวดเก่า เด่นอมตะเพิ่นเข้าไปที่ 6 งวดนี้มาตัวเดียว ปกติจะมา 2 ถึง 3 ตัวจ้ะ แล้วก็วิ่งไปที่ 6 เข้าเด้อค่ะ เข้า 06 เลขออก เพิ่นให้ 6116 ออก 06 พี่น้อง ให้ 7007 ออก 06 ซุยแต้มไปยังสั่น โอ้ย เสียดายหลายจ้ะ กะย้ำคือเก่านั่นล่ะ ทั้งศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นบอกว่า เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ เพิ่นกะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่สู้เขาบ่ได้พี่น้อง สู้บักสัญจรบ่ได้ ออกไป 388 ไปจังสั่น เนาะค่ะเนี่ย8338เพิ่นก็ให้ เสียดายหลายจ้ะ เอาบ่เป็นหยังสู้ต่อจ้ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะเลขออกปุ๊บก็ปรับเลยพี่น้องค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางจ้ะ เอามาเบิ่งงวดต่อไปค่ะในงวดวันที่16พฤษภา68จ้าศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ตามนี้จ้ะ วิ่งเด่นอมตะบนลางเด้อพี่น้องวิ่งเนาะค่ะอันนี้อมตะนี่ บอกเลยนี่3ตัวนี่จังไดก็มาให้เห็นพี่น้องยังบ่หลุดจ้ะ เดินดีตลอดจับสถิติตั้งแต่ต้นงวดเดินดีตลอดเลยค่ะตั้งแต่ต้นปี ค่ะ วิ่งไปที่2 7 8อมตะเลขเรียนมี2มี7มี8จังใดก็ได้เงิน ค่ะเพิ่นตัดเลขวิ่งให้เด้อค่ะวิ่งบนล่าง2กับ7แต่ผู้ใดมัก8ติด8ไว้ก็ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากให้ตัดน้อยลงเพิ่นก็เลยให้2กับ7จังใดก็มาให้เห็น จับคู่ให้ก็ยังคงเดิมพี่น้องค่ะ27 47 29 49 89 81ตัวกันคือ21จ้ะ เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเพิ่นจะจับให้เลขอยู่ประมาณนี้ล่ะ27นี่สงสัยเลขวิ่งกอดคอกันมานี่เพิ่นให้27พร้อม ค่ะ พิจารณาจอบเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ปล่อยมาให้แล้วตั้งแต่ต่องวด เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง งวดเก่าพร้อมประกอบกันไป จ้ะ คันผู้ใดได้จับสถิติของศิษย์อาจารย์เนี่ยนี่บอกเลยค่ะเลขวิ่งแล้วก็เลขเด่นอมตะ บอกเลยว่าเดินดี พี่น้องคันผู้ใดสายแลน หลุดเอาเลยจ้า แต่ว่ากะ นำเลขวิ่งเพิ่นหรือว่าเลขเด่นอมตะไปจอบซ้อมกับศิษย์ใดหรืออาจารย์ใดที่เพิ่น แม่นๆแม่นๆค่ะลองเบิ่งค่ะ ไปจับเบิ่งค่ะเพิ่นได้มาเม็ดเดียวก็ลองมาจับใส่เลขวิ่งเพิ่นนี่ก็ได้เนาะค่ะ ก็เพิ่นก็ขอโทษมาค่ะจับคู่พลาดแต่ว่าเลขแล่นเพิ่นก็เขาก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ พยายามให้ดีที่สุดจ้ะสาบนากะจะเรียนสูตรกับเพิ่นให้ดีที่สุด เพราะเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะอายุหลายแล้วเพิ่นก็เนาะเอียงก็บ่แน่นอนเพิ่นว่าให้สาบนาเรียนไว้แต่ว่าหัวยังบ่ไปจ้ะหัวสาบนายังบ่ไปรอก่อนเนาะค่ะ ก็สิค่อยเรียนนำเพิ่นไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย เนาะค่ะก็สิได้ เฮ็ดไว้ถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วจังซี่แหมเว้าได้ไปเป็นค่ะแม่นศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นบ่อยู่แล้วก็สาบนาก็สิมีสูตรของเพิ่นต่อไว้ให้ FC แฟนช่องนำไปพิจารณาคือเก่าสำหรับผู้มักค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะเด่นอมตะสุดยอดค่ะเดินดีตลอดติดไว้เนาะค่ะมี2มี7มี8ติดไว้นี่จังไดก็ได้เงินพี่น้องค่ะ จ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อค่ะหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวนาหนุ่มสวีเดน ID Line QR Code เนาะค่ะอยู่ต้นคลิป สามารถทักทายมาได้จ้ะกันบ่สะดวกก็ส่งแต่ตัวเลขมาก็ได้ค่ะบ่อัดเสียงลงคลิปเดี๋ยวสาวนาสินำมาเว้ามาฝากมาตอน ให้ FC แฟนช่องฟังเองค่ะ แต่ทุกอย่างแล้วก็อยู่กับดวงค่ะพี่น้องค่ะ คือสาวบ้านนาค่ะ ซื้อ 6116 ไปจั่งซี้ มันไปออก 06 ค่ะ ซื้อ 3883 ก็ไปออก 388 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าสุดค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ตั้งหลักใหม่ค่ะ เดือนหนึ่งออกสองเทื่อเนาะ สู้ต่อค่ะ แต่ก็ระมัดระวังเด้อค่ะ การเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เงินเทวดาบ่ได้มาง่ายๆ เล่นพอสมบัติสมควรก็พอจ้ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ